บาร์เซโลนายังเดินหน้าหวังปิดดีลดิอาซร่วมทัพส่วนนักเตะเปิดทางย้ายทีม ก่อนหน้านี้เจ้าบุญทุ่มเคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่ทางหงส์แดงปฏิเสธในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ติดตรงการเจรจาระหว่างสโมสร เนื่องจากแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องการเก็บนักเตะไว้ใช้งาน รวมทั้งยังปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกเช่นกันอย่างไรก็ตามแนวรุกทีมชาติโคลอมเบีย เปิดทางที่จะย้ายไปค้าแข้งที่สเปน ล่าสุดมูนโดเดพอร์ติโวรายงานว่าดิอาซและเอเย่นของเขาให้ความสำคัญกับการย้ายไปยังทีมจากแคว้นคาตาลัน และจะขอให้ลิเวอร์พูลช่วยอำนวยความสะดวกในการย้ายทีมครั้งนี้ ทันทีที่การย้ายทีมของนิโกวิลเลียมถูกยกเลิก ทำให้ตัวแทนของดิอาซส่งสัญญาณไปยังบาซ่า โดยบอกเป็นในว่าสนใจและยินดีที่จะเซ็นสัญญาโดยไม่เรียกร้อง ระเบียบการลงทะเบียนนักเตะหรือเงื่อนไขการปล่อยตัวฟรีใดๆ ซึ่งทางนักเตะเชื่อมั่นว่าสโมสรจะจัดการปัญหาการลงทะเบียนได้ทันเวลา อย่างไรก็ตามจากรายงานมาร์คัส แรดฟอร์ด ปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังมีความสนใจที่จะเข้าร่วมกับยักษ์ใหญ่ในศึกลาลีกาสเปนและทางนักเตะทีมชาติอังกฤษ ก็ยังมีชื่ออยู่ในการเสริมทัพของทีมเช่นกัน บาร์เซโลนาเพิ่งอกหักจากนิโกวิลเลียม ปีกทีมชาติสเปนของแอตเลติกบิลที่เกือบจะคว้าตัวมาร่วมทีมได้แล้ว แต่สุดท้ายเกมพลิกนักเตะตัดสินใจอยู่กับบิลเบาต่อไป พร้อมจะโรปากกาขยายสัญญาฉบับใหม่ไปจนถึงปี 2035